สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ มื้อนี้มือกล้องช่องสาวน้ำยืนนะครับ ช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน เดินทางมาฮอดบ้านหนองสองห้องแล้วพี่น้องนะครับ อยู่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับ ภูเขียวเพิ่งมาครั้งแรกเลยในชีวิตนะครับบ่เคยผ่านพร้อมนะครับ เพราะว่าเป็นอำเภอที่ต้องต้องเข้ามาจากทางชุมแพนะครับ แล้วก็ต้องต้องตัดเข้ามาจากทางแก้งคอนะครับบ่แม่นอำเภออำเภอผ่านทางผ่านใหญ่ๆ คือชุมแพจังซี่เนาะนะครับ เป็นเทื่อแรกเลยที่ผมเข้ามาหม่องนี้คือลานลานของห้างหุ้นส่วนจำกัดกิติยาพรสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ซึ่งมื้ออื่นนะครับ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ เพิ่นก็จะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงหม่องนี้นะครับ เนื้อที่สิบกว่าไร่พี่น้องนะครับ แล้วก็สถานที่ดีแห้งนะครับ สถานที่ดีแห้งเลยติดทางใหญ่พร้อมนะครับ ภูเขียวไปชุมแพนะครับบ้านหนองสองห้องนะครับ บ้านใหญ่พร้อมนะครับ เมื่อกี้คุยกับอ้ายเล่าผู้มาดูแลเรื่องระบบไฟเรื่องระบบร้านค้านะครับ ซอยทั้ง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 เจ้าภาพนะครับ เพิ่นบอกว่ากระแสแห้งหลายนะครับ กระแสแห้งหลายเลยนะครับ เห็นเพิ่นเตรียมงานเตรียมการไว้อย่างยิ่งใหญ่เลยบ่แน่ใจว่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับสิลองไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอกิติยาพรสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เอาคืออยู่หลายคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่นำกัน
ค่ะ
เป็นครอบครัวเลยมั้งเนี่ยเนาะ <laughs>
ค่ะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอกิติยาพร
พอกิติยาพรใช่ค่ะ
สองศูนย์ศูนย์เก้าคนนี้เป็น
อันนี้เฮียค่ะ
นี่เฮีย
เฮียทวี
นะครับครับ
เจ้าของบริษัทเลย
เจ้าของบริษัทเลย
ค่ะ อันนี้เจ๊เจ๊พยอม
แล้วก็นี่ อ๋อเจ๊พยอมสวัสดีครับ
เจ้าของบริษัท
นะครับ เป็นเจ้าของบริษัทเลย และคนนี้
คนนี้กิติยาพรค่ะ
อ้าวทำไมชื่อเหมือน
เป็นลูกเจ้าของบริษัท
โอ้ โอ้
เป็นเจ้าของบริษัทตัวจริง
ตัวจริง
บริษัทตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงเลยตอนนี้เนาะชื่อเดียวกับห้างหุ้นส่วนจำกัด
ค่ะ แม่
พอกิติยาพรเลย
นี่หลัก ค่ะ
พอแล้วพี่น้องเข้าพอเจ้าภาพแล้วมื้อนี้นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอกิติยาพร
พอกิติยาพรใช่ ค่ะ
เห็นว่าฉลองครบรอบ สิบห้าปี
ครบรอบสิบห้า ปีค่ะมื้อนี้
อ๋อ
เราก็เลยจัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาให้พี่น้องภูเขียวเรา
ฉลองครบ
พี่น้องใกล้เคียงเรา
ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี ผมเห็นแต่เขาเจ้าสิมี มีเฮ็ดบุญอิหยังจั่งซี้แหม
อันนี้ล่ะค่ะ ตอนเช้าเราก็สิเฮ็ดบุญ
โอ้ อันนี้ก็จะเฮ็ดบุญนำตอนเช้านะครับ
แม่นค่ะ ตอนเช้าทำบุญ ทำบุญฉลองบริษัทค่ะเพิ่นยามเช้าก็สินิมนต์พระมาเจ็ดรูปแม่นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วตอนแลงเราก็งาน
ม่วน
<chuckles> ม่วนเลย <chuckles>
ม่วน ที่กว้างแรงเนาะ เนื้อที่กว้างแรงเนาะ
แม่นค่ะเนื้อที่ สิบ ไร่ค่ะ เนื้อที่สิบไร่
เฉพาะที่จัดงานนี้
แม่นค่ะ เฉพาะที่นี่ตั้งร้านเวที
โอ้
ขายของ
อัน
พ่อค้าแม่ค้ามาขายของมี เรามีเนื้อที่อยู่ สิบ ไร่
พ่อค้าแม่ค้าเอาข้าง เข้าข้างในหมดบ่หรือออกข้างนอก
แม่นค่ะ คันหลายก็อาจจะออกมาทางนอก
ป๊าด
แม่น
อู้ย สังกะสีต้องกว้างเติบเดะนี่เนาะ
จ้ะ <chuckles>
บัดตานี้สังกะสีก็เผื่อไว้
พร้อมค่ะ พร้อมพร้อม
เผื่อไว้ขยายนำแหน่เด้อ
แม่นค่ะ เราอยากให้พี่น้องมาร่วมสนุกกัน ม่วนม่วนนำกันค่ะ เพราะว่าเราฉลอง สิบห้า ปี เราก็อยู่นี่มาอยู่แล้ว
อ๋อ
สิบห้า ปี เราก็อยากให้พี่น้องอยู่บ้านเรือน บ้านใกล้เรือนเคียงเราได้มาม่วนนำกันค่ะ
นี่บ้านหนองสองห้องแม่นบ่
หนองสองห้องค่ะ อยู่นี่หนองสองห้องแม่นค่ะ
บ้านหนองสองห้อง
อำเภอภูเขียว
ตำบล ตำบลผักปังเหรอ
ตำบลผักปังแม่นค่ะ
โอ้ ผักปัง
ผักปัง
ตอนแรก เอ๊ะ ผักมันอ่านผักหยังน้อ ตัวหนังสือมันน้อยผักปัง
บ่แม่น บ่แม่นผักบุ้งเด้อค่ะ ผักปัง <chuckles> ผักปัง
เออ ผักปังเนาะ ผักปังนี่เป็นผักชนิดหนึ่งเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ ผักชนิดหนึ่ง
อ๋อ แสดงว่าแถวนี้จะมี
มีน้ำมีหนองก็เอิ้นผักปัง
มีอยู่ใน อืมในพื้นที่หลายเนาะโอ้ผักปัง
แม่นค่ะ
ผักปัง โอ้ เข้าใจแล้วนะครับพี่น้องนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ฉลองครบรอบ สิบห้าปี
สิบห้า ปี
มีทำบุญตอนเช้า
แม่นค่ะ
แล้วก็ตอนแลงมาม่วนนำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังคือต้องเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำ
โอ๊ยยุคนี้ก็ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะค่ะ <chuckles> บ่มีผู้ใดเกินนี้แล้ว
เออ <laughs> เอ้า
ทุกคน
รู้จักนำติ รู้จักนำติ
แม่น ผู้ใดก็แฮ่งมัก <chuckles>
<laughs> โอ๊ย
อุ๋งอิ๋งพู้นตั่วแฟนคลับ
อุ๋งอิ๋ง เป็นแฟนคลับพร้อมบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครบรอบ สิบห้า ปีทำบุญแล้ว จ้างสาวน้อยเพราะชอบอุ๋งอิ๋งว่าซั้นพี่น้อง <laughs>
ชั่วโมงนี้ก็ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วค่ะ เราก็อยากให้มา พี่น้องบ้านเรามาร่วมเป็น ร่วมเชียร์ ร่วมเป็นกำลังใจให้
ครับ
มาร่วมเบิ่งมาม่วนนำกัน
แล้วสองรางวัลล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเนาะ
แม่น ค่ะ
อู้ สุดยอดอีหลีนะครับ นี่เป็นแฟนคลับอีหลีแม่นบ่นี่
<chuckles>
ตามเบิ่ง
ตามไปเบิ่งซุหม้อง <chuckles> แม่นค่ะ
ตามบ่อีหลีแม่นบ่ คือคือเวลามาก็ไป
ไปอยู่แถวนี้
ไปเบิ่งอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะอยู่ใกล้ใกล้เราไปได้ไปถึงเราก็ไป
โอ้ บ่น่าเชื่อเด้อพี่น้อง เป็นเจ้าของบริษัทเด้พี่น้อง
<chuckles>
แต่ว่าเห็นแต่อัน เห็นแต่เจ๊หยังอยู่กาฬสินธุ์น่ะ ไอ้เจ้าของโรงสีนั่นน่ะ อันนั้นก็จั่งซี้คือกันเดะ
แม่น แม่น โอ๊ย อย่าว่าบ่แม่นแถวนี้นะคะ อยู่กรุงเทพก็ไปเดะค่ะ อยู่ลาดกระบัง
อุ๊ย
ฉลองกรุงไทยวัสดุมีนบุรีก็ไป
เออ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเมื่อคืนลาดกระบังร้านแตกไง
เนาะ
แม่นเมื่อคืนเพิ่งมาจากลาดกระบังเนาะนี่มามาจากฉลองกรุงคือกัน
แม่นเพิ่นก็มาแม่นค่ะ
มาฮอดก็พอดีมาถ่ายคลิป
มา
ก็ถือว่ามาโปรโมทงานนำเนาะนะครับมื้อนี้นะครับ พอดีได้คุยกับอ่าทางทางเฮียนะครับทางเจ้แล้วก็คุยกับเจ้าของบริษัทตัวจริงเลยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณกิติยาพรนะครับ
ปิยาภรณ์ค่ะ
เชิญชวนพี่น้องเข้ามาม่วนนำกันมื้ออื่น
เราก็นี่ล่ะค่ะ จังหวะนี้ก็ต้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราอยากให้พี่น้องมาม่วนนำกัน มาหลายหลายแฮ่งอบอุ่นค่ะ เชิญชวนมาหลายหลายมาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนำแหน่เด้อค่ะ
บัตรจักบาท
จ้า
บัตรจักบาท
บัตรร้อยสี่สิบบาท
บัตรร้อยสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็คุ้มแล้ว เบิ่งโชว์นั่นอ่า
แม่น
Music Love บ่เพลงนั่นห้อยไฟบังห้อย ห้อยใจบั้งไฟแสนโอ้ยไปแสดงหม่องใดคนบึ้มหม่องนั้นนะครับ มาม่วนนำกันเด้อมาม่วนนำกันมื้อแลงมื้ออื่นนะครับบ่แม่นมื้อแลงเด้อมื้ออื่นเนาะ
ม่วนนำกันเด้อค่ะขอบคุณหลาย ๆค่ะ ค่ะ มื้ออื่นยี่สิบสี่ตุลาคมค่ะ
ยี่สิบสี่ ตุลาเนาะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อันเพิ่นเปิดเพลงสงสัยสิติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวสิไปตัดเอา <laughs> ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ ให้คนหลาย ๆ เด้อมื้ออื่นเด้อให้คนแน่นสังกะสีเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
สวัสดี
อันนี้เป็นคนดูแลบริษัทนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ <laughs> หยอกกันเล่นนะพอได้หัว
หยอกค่ะ หยอก
อ่านี่นะครับมื้ออื่นนะครับ มาม่วนนำกันนะครับลานนะครับลานกิติยาพรนะครับสองศูนย์ศูนย์เก้าส่วน ส่วนเพิ่นจะมีอ่ากิจการอย่างแน่เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นจะมีโชว์ข้างในนะครับ มีโชว์ข้างในให้มาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าในร้านเนี่ยเพิ่นจะโชว์อย่างในส่วนของอ่าการค้าการขายของเพิ่นเนาะนะครับ นี่นะครับพามาเบิ่งแล้วนะครับนี่ฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วเด้อบัดตอนนี้นะครับสิได้ไปหาที่พักนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ พี่น้องนะครับมื้ออื่นก็ม่วนคือสิม่วนคักอยู่ดอกคันเป็นแนวนี้นะครับสิได้มาหาเฮ็ดคลิปตะเว้นนะครับบ่ได้เปิดไฟเนาะนะครับ ให้เบิ่งมืดๆไปก็แล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ตุลาพรุ่งนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องทั้งชัยภูมิทั้งแก้งคร้อทั้งเอ่อชุมแพนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่ลานนะครับลานห้างหุ้นส่วนจำกัดพอกิติยาพรสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับมีความสุขหลาย ๆ เด้อนะครับขอบคุณทุก ๆ ท่านที่เป็นกำลังใจในทุกคลิปของช่องอ่า YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับรวยๆเฮงๆ ปังๆ ทุกคน ขอบคุณครับ